บูทน่ะเย็น พอพอพอ เดี๋ยวมันเย็นนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่ง
เรือพอปอนงานนี้
ตอนนี้ก็ประกอบซีลเรียบร้อยแล้วครับ ยกสายเรียบร้อยแล้ว
รับไปครับ
ตอนนี้ก็กำลัง อ่าตึงน็อตครับผม
หมดแล้วนะตัดแล้ว ยังบอก
เอา เอาเอา <laughs> โอ้แรงเยอะแท้สิบอยเนี่ย <laughs> สมพ่อแต่ซาวสำโรงติดแล้วนี่ ใช่ไหมสิบอย ไปกินกินก๋วยเตี๋ยวไหม เน่ อีพูดเมื่อกี้เองว่าจะไปนี่ <laughs> อี
อย่าเปิด
รถนี่ รถนี่คือสตาร์ท
ต้องบาย
อือ นั่นไป
เวียดหมด ตอนนั้นตัดแล้วนะตัดแล้วบอกตัดแล้วตั้งแต่แรกเลยตัดเราไป
พอนี่ตื่นได้จนานี่
ไหนเป็นไหนน็อตเป็น มีสูตรอยู่พี่
แต่อันนี้เลย
อ๋อยกยกมา
โอ้ก็มีประสบการณ์แล้วก็ไม่ยาก
ยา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 
ตอนนั้น กำลังขับแต่ว่ายังไม่ได้เกี่ยวกำลัง
อะไรรู้จัก control แล้วมันก็มันไม่ยากหรอกตอนนี้เราก็เข้าตั้งก่อน
ปีนี้ใครขับเนี่ยจานโอบอก
บอ
เอ้าทำไมอ่ะ
ขับประขาดขี้
<laughs>
ลงมาวันแรกไปดูคลิปเปล่าปิดตรงเนี้ย
เหรอ
โบนัสเลย
เอ้ย
ขับเหมือนรถไถรถ
ตัวนี้มันอุ้มกี่ตันเนี่ยตันครึ่งป่ะ
อันนี้มันไหลออกมา
ตันกว่า
น้องพร
ไม่หนึ่งเพราะว่าตัวนี้คือเสียข้อหนึ่งของตัวนี้คือหนึ่งมันแปลงเป็นรถกระสอบแล้วมันแปลงมาตัวนี้มันไม่มีค้ำเห็นไหม
อ๋อแต่ก่อน แต่ก่อนเป็นรถกระสอบเลย
อุ้มอ่ะ แล้วตอนนี้มันพอพอเราใส่ข้าวหนักปุ๊บมันเบะเบะออกงี้เลยนะ
เนาะ บอก
ไอ้น็อตอะไร
ก็ดูมันไม่มีอะไรเสาค้ำเลย
อืม
มันมีที่ไหนด่ะ ไม่มี
ใช่ใช่
มันไม่มีมันเบะ แต่
โอ้อันนี้ก็เอาเหล็ก
แต่ว่ารถอยู่เหมือนลุงจีวัน เวลาเขาถ่ายเขาเป็นอุ้ม
อ๋อ มาต่อหลังนี่เนาะอุ้มเนี่ย
ต้องเอาครีมล็อกแล้วก็
ของพี่มันพี่
ถอดไปตอกก่อน
อันนี้ก็หมดแล้วนี่นี่ดู
เออ
ลูกเตะก็ต้องเปลี่ยนจมแล้วนี่
เนี่ยส่วนมากมันมีปัญหาตรงนี้
นี่ใช่เป็นเดียว
นี่
ก็ดูโซ่ว่าโซ่ยี่สิบใส่ ต้องหกสิบนู่นใส่ใหญ่ๆหน่อย
ท่อถ่ายอยากอุ้มอ่ะ
หลุดแล้วเนี่ยหลุดอันเนี้ย
ใส่หกสิบ
อันเนี้ยหลุดตลอดเลยแกแปะหลุดด้วยข้างบนนั่นหลุด
เนาะ
ไม่แต่ไอ้คันนั้น
มันอ่อนไงเหล็กมันน้อยมันมันมันผุแล้วเหล็ก
อืม
ไม่เข้าใจคือตอนเนี้ย
แกนมันผุแล้ว
แกนมัน
แต่
มันอ่อน
แกนมันเล็ก
พี่ตาล
ตัวแกนั่นนะ
ต้องแกนสักสองนิ้วอ่ะใส่นิ้วครึ่งก็ได้นิ้วสองก็ได้แต่ใส่ใหญ่
เวลาถ่ายเข้าปั่นแรงไม่ได้หรอกหลุดลอยส่วนหลุด
แต่ก็บอก
ต้องปั่นไปเรื่อยๆช้าๆนิ่มๆ
อืม
เพราะดูโซ่มันเล็กด้วย
แต่ก็ถ่ายแป๊บเดียว
ไปบิวเลยว่าเขาบิวหนึ่งสองแสนห้าทั้งคันเลย จบเลย
แต่ว่าตอนนั้นพี่ตัง
คันนี้นะ
เออถ้าบิวสองแสนห้า
ต้องเอาครีมล็อกไปคีบแล้วก็เอาค้อนตอก
จริงๆ ก็พอบิวอยู่สองแสนห้าเนี่ยทำตู้ใหม่ขึ้นโครงใหม่เลยทำโครงใหม่เลย
ไอ้รถที่บ้านนะ ค้อนตอก
ระบบ
แต่
แล้วก็
ไม่ต้อง
ช่วงล่างมันเล็กเนาะ
ไม่ต้องใช้คอมแอร์ด้วยใช้มือดีกว่า
เวลาถ่ายถ่ายใส่หกล้ออ่ะ
แต่ช่วงล่างมันเล็กเนาะ
ไม่ข้อเสีย
ใช้ลูกเตะ
ข้อเสียนี่คืออย่างเราไปใช้คอมแอร์ไงดิ
ปั้นมา
ใช้อะไรคอมเอนี่
ใช้คอมแอร์ปั่น
ปั่นอะไร
ปั่นข้างหน้าไง
บอก
เออตอนนี้คนหน้าคอมเสียมาก็เรียบร้อยเดี๋ยวทีกี่บาท ตัวนี้แล้วใช่ปั่นหน้าดิปั่นตรงนี้
ใช่เหรอ อ๋อ
พอหนักๆไปมันก็ไม่หมุน เพราะสายพานเส้นเดียว
อืม
ขนาดของผมมาขับเกษตรสามเส้นยังเกือบบางครั้งหนักยังไม่หมุนเลยก็ดู
อ๋อ อืม มันต้องใส่
ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแบบ
ต้องเป็นมอเตอร์
ไม่เป็นแบบ
สายพานนะ
สายพานดีกว่า
อ๋อ
ชัวร์กว่าหนึ่งคืออันตรายบางครั้งเราไปโดนสวิตช์อ่ะ เห็นไหมสวิตช์ปรับไปโดนแล้วคนไปทำไปเขี่ยขี้ดงอ่ะเรียบร้อยแล้วก็ระบบลมก็ไม่ดีอย่างแล้วแต่คนชอบเนาะ
อืมเรียบร้อยแล้ว ใช่
แต่ว่าถ้าให้ดีผมว่าเอาสายพานดีกว่า
อืม
ชัวร์กว่า
เอาฝามันไปไหน
ไม่รู้ที่ว่าผมชอบเกษตรเพราะอะไรหนึ่งคือ คือมันระบบสายพานเปลี่ยนง่าย
หรอ
สายพานมันโล่ง น้ำมันเต็มถังรั่วจนหมดแล้วก็ดู
<laughs>
ดูอ่ะ รถต้องสตาร์ทมั้งไม่เคยสตาร์ทเลย
นี่ช่วงล่างนี่เท่าเท่าเกษตรเงินมีเลยนะนี่ เนาะ
ไหนของผมมัน เก้าลูกเนี่ย เพาใหญ่ที่โอขับนะเป็นของ
น่าจะเท่าเท่าเงินมีเลยนี่อู้
สอง สองสี่หก
เกือบน้อยกว่าเกือบเล็กกว่าเงินมีนะ
เก้า ใส่สักลูกก็ได้เนาะให้มันยาวไปข้อหนึ่งเนาะ
เงินมีของเกษตรอ่ะ อืม
ข้อหนึ่ง
ถ้าไม่เงินมีก็น่าจะเป็นพวกช้างน้อยอ่ะ เนี่ยน่าจะเท่าเท่าช้างน้อยอะ ไอรุ่นเล็กของเจ้าช้างอ่ะตัวเล็กสุดอ่ะนะ
ยกไปเรื่องหลัง
เดี๋ยวขับปีเนี่ยอาจารย์ต้องขับปีนี้
ช้างน้อยเทอร์โบ
เดือนเกือบตั้งห้าร้อยไร่ที่ดู
ตาหวานเหรอครับ
เมื่อกี้นะ
เออเดือนปีฤดูกาลที่แล้วเกือบห้า
ย่า
ไม่ได้เปลี่ยนปากใหม่ไงนี่เปลี่ยน ยาวใหม่
นี่นะดาวเก่าเขา
ยาวเก่า
น้องพรน้องพร
ทำเนี่ย คอมใหญ่อยู่แล้วคอ
ใครสนใจเสี่ยตินก็ปล่อยนะฮะ
สองแสนห้า
สองแสนห้า มาขับเอาไปเลยครับ
เครื่องแล้วเก้าห้าเทอร์โบตัวเดินยี่สิบสอง
นี่แหละ
ไดกิน
ไอ้ไม้นั่นไม้
ปั๊มแฝดปั๊มแฝด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองว่ะ
ปั๊มแฝด
ปั๊มแฝด เคยเห็นยี่สิบสี่ไหมโอ้โหไปโอ้เห็นลูกเลย
อ๋อ
อู้ ยกสองคนยังไม่ไหวเลยลูกเบอร์ปั๊มเบอร์ยี่สิบสี่
ใส่ไม้เล็กพี่เอาไม้เล็กนั่นมาโรงเลย
ยก ยก
ไหนนั่นแหละ
<laughs>
ได้สายสายแล้วมันเคยเลื่อนได้นี่ รัดมา
เย้เย้เย้ หลังขึ้นเตาอ่ะ
พลังคลื่นเต่า มาสองคนดึง
นี่
ดึงช่วยแกดึงอ่ะ ตัน
มันได้เฉยเลยเนาะ
เกือบถึงแล้วดิ
นี่สองคนอ่ะ
เออมันไหลไปเองเลยมันมันรั่วมาได้หรอ
รู้อะไรเนาะน้ำมันยังไม่มาเนาะ วันโลกอยู่เลย
ไม่พี่ก็สอดไปให้สอดตรงเชือก
ครับครับ เดี๋ยวยกออก เดี๋ยว
ได้เรื่องแล้ว
เอามือออกก่อนเดี๋ยวมันมีออกก่อนเดี๋ยว
อืม โอ้ยยยย
ไล่ลงก่อนไล่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่ลง
แตกแตกแล้วแตกแตก
มีเบรกด้วย รู้ไหม
สุดเลย ใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ย
ไปไป
ใช้เวลากี่ชั่วโมง
เอ๊ะ
เอ๊ะเร็วมากเลย
อ่ะ ยกอีก
เป็นกันดีครับ ลงล่างได้ไหม งานช่วยกันดีมีใครมา
อีกอีก อีกอ๋อ
โอ้แจ๋ว
เลยนิดนึง
โอ้ตะเลิด
อ๋อ
อ๋อ
มันชิมมันชิม
มาแล้วพี่ลงไหม
เอาดักขนมมุน
แล้ว
ใส่ทีละข้าง
มายืนคุมงานครับ
ลักกันกระบอก ไปจากตรงนี้วะจากข้างบน
ไปข้างบนน่ะแล้ว
เออ เออ เอามือออกเอามือออก เอามือออก
โอ้ยล้างไอ้บอย ล้างน้ำหน่อยใส่ยากมันมีดินอ่ะ ไอ้นี่นี่น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
นี่น้ำไป
งั้นมันเสียบยากมันมีดิน
เออ
เวลาจะเสียบ อันนี้แสดงว่าจะเวลาจะเสียบอะไรนี่ไม่ได้ล้างนะ
เสียบอย่างเดียว เสียบอย่างเดียว
เฮ้ย หันรู
มันหันได้ทง
มันหมุนได้ไหมดูกันวะ
ต่อ
ไอ้เนี่ย
เย้ ยา
ว้าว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 
เอาไปถึงนี้
เลย เลยเลย โอ้เยอะนะขโมยฮอเลย
เตะระบบมานะ
เยอะเออมาเลย
เดี๋ยวตะลุมาหาตายไม่ตายเลย
ตกใจเลยนะมาเร็ง เลย
โอ้ โอ้มันได้กลับคืนเลย
เคาะเบาๆเคาะเบาๆเคาะเบาๆ เคาะเบาๆ
เมื่อวานนี้ก่อน อัดจารบีนี่ยังไม่เสร็จเลยอัดจารบีแล้ว ตายสิ
เคาะเบาๆ เคาะมาเบาๆ ต้องไปหมุนไปหมุน ร้อนหมุน อีกอีก อีก หมุนไปเรื่อย
มาวิ่งเลยวิ่งเลย
มันไม่ไปหรอก เอาอะไรมาเสียบตรงนี้ก่อน
รวมแรงคนเนี้ย
ไม่โดนแล้ว
เนี่ย
ไปที่นะ
มีมือกาวอ่ะ
ต้องรออยู่พี่
ไม่โดนแล้ว
ไม่ทำไมมันอยู่สูงอย่างไร
อันนี้บูทอันนี้มันเสียไง
นี่
ไม่เอาน็อตมันนะเอามาตอกขัดงัดใหม่มันไม่ตรง
อืม
นู่นนู่นผ้าเนาะ
เอานี่ก่อนนะ ไม่ได้ตกลงเลย
จะนุยนุย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกลับขึ้นให้ก่อน
ต้องขึ้นก่อน
โอ้ดู วันรวม
ลืมตัว
โอ้ยเส้นหลัง
อะไรมัน
ตอกหมุนมา
มันตลกดิ
มันไม่ตรง
นี่เราต่อต่อทางนี้ นี่ต่อทางนี้นี่
เออ
อีก อีก ไปละอีกอีก
จำเป็นพอดีเลย
อีก อีก พอพอพอตกมาเบาๆตกมาเนี่ยเบาๆ เฮ้ย พอพอ
เสียบเสียบเสียบ
อู้นี่เลยมาสลักมัน ใส่ได้ไหมนี่ใหญ่
ครับช่วยเขาหน่อยดิ
ขึ้นบนสวัสดีครับอันดับหนึ่งครับสวัสดีครับ
เอาอย่าเพิ่งอัด
เลย
อ๋อเกลียวยำด้านเลยจ้ะ
ได้ตื่นสาย
เอาไปลิงบ้านเหรอ
รับประกันหนึ่งปี ไม่รั่ว
รับประกันจะ
เช็ดออกเนี่ย
นี่ไม่รั่วดูใจระวัง
เราเอา
โอ้นึกว่าไม้ออกเถอะ
ไม่ออกก็ยกก็ดึงออกแล้วนั่นยก
เดี๋ยวมันอันนี้
ยกบูมก็หลุดออกแล้วนะ
พี่ยกออกว่าว พี่ยกออก
ติดต่อได้นะ
จัดหนักจะเต็มนี่ช่างมืออาชีพ
คันนึงเดี๋ยวจับ
จองตัวไว้เลย
เสียแซมครับ
ตอนนี้เรามาสืบหาช่างที่เก่งที่สุดในคน ไหนใครเก่งที่สุดยกมือหน่อยสิ
เราน้อยแล้ว
ใส่ roller ทำไมต้องให้ช่างมาใส่ให้ทำไมไม่ใส่เองในอันดับหนึ่งยังไงเนี่ย
เราเลิกกี่ตัวครับ
roller ตัวเดียว
ต้องอันลงมาอยู่
โอ้ roller ตัวเดียวนะ
roller ตัวเดียวจ้างช่างมา
ให้จานโอใส่ก็ได้แล้ว
ดีไม่คั่วแบตรวมแล้วบอกจ้างให้มา คั่วแบตรวมมาถึงช่างขันน็อตให้เรียบร้อย ค่าน้ำมันสองร้อย
โอ้
เฮ้ยตูด
อยู่แล้วบอก
เอาเก็บ มันใจมาลง
อยู่ไหมไหนอยู่
มันอยู่ไงน็อตเอ้ย
ช่วยตัวนี้มันตัว
โอ้ขอโทษครับ
พี่ตันถ้ามาอยู่กันลุก
เอ๊ะ
เอาก็ตั้งจริงๆเดี๋ยวพี่เออแบบเสื่อม
ตายสิ มันลื่นแล้วครับ โอ้ อัดอย่างเดียวครับเนี่ยครับ
มันขึ้นแล้วนะ
มันเตกแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยอ่ะ
พรุ่งนี้ผมจะได้รู้ต้องรู้ว่า
เอาลง
มันไฮลิก นั่นน่ะมันไฮลิกบอก
ไหน
นั่นน่ะใช่ครับอู้ดำเนาะ หนักทายออกมานั่น
ไม่มันผสมน้ำมันเครื่อง
นี่
ไอ้กลอนที่ผมเอามา
อ๋อ
จริง ทำไมเสียงไม่ขึ้นมันได้เลย
บ่ไหลสดพอนี้
ใช้ วี ดี ดีรุ่นไหน
<laughs>
เฮ้ยแต้มสวยๆอ่ะ
นี่
เยอะกันนี้ให้เจดามา
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ
เจดามาอีกเลย
การใส่ซีลแล้วก็ประกอบกระบอกของเจ้าส้มลายครับ ก็ได้ถ่าย โอละโอให้น้อง ให้น้อง
เต็มแก้วเหรอ
ถ่ายโอละโอให้พี่น้องได้รับชมครับ บ้านผมเขาเรียกว่าโอละโอนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ รอติดตามโอละโอชุดต่อไปครับ สวัสดีครับ